สวัสดีค่ะ ครูนุริซัน จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส หน่วยบริการอำเภอศรีสาครค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะสอนทักษะเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งจะใช้กิจกรรมที่มีชื่อว่า การกลิ้งสีค่ะ สามารถสอนในเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็มี กล่องลัง กระดาษ A4 สีน้ำ แล้วก็ลูกแก้วค่ะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ อันดับแรก เรานำกระดาษ A4 มาใส่ไว้ในกล่องลังเลยนะคะ และต่อไปเราก็เอาสีน้ำที่เราเตรียม ซึ่งวันนี้ครูได้เตรียมสีไว้ 5 สีนะคะ ได้แก่ สีส้ม สีม่วง สีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองค่ะ ต่อไปเรามาทำการบีบสีเลยนะคะ บีบสีลงในกระดาษที่เราเตรียมไว้ในลังเลยค่ะ บีบเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราบีบสีจนครบ 5 สีแล้ว เราก็นำลูกแก้วเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ครูจะเอาลูกแก้วทั้งหมดมา 5 ลูกนะคะ แล้วก็มาใส่ในลัง แล้วต่อไปเราก็ทำการกลิ้งเลยนะคะ กลิ้งบน กลิ้งล่าง กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา กลิ้งต่อไปเลยค่ะ กลิ้งไป กลิ้งมา พอเรากลิ้งเสร็จ เราก็เอาลูกแก้วออกนะคะ พักกระดาษไว้สักครู่ รอจนแห้งนะคะ พอกระดาษแห้งเราก็จะได้ลายการกลิ้งลูกแก้วบนกระดาษได้ตามใจที่เราต้องการเลยนะคะ วิธีการประเมิน ผู้ปกครองสามารถสังเกตนักเรียนโดยการกลิ้งของนักเรียนเลยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่กลิ้งแล้วลูกแก้วไม่หล่นจากกล่อง ถือว่าผ่านค่ะ ผู้ปกครองท่านใดที่สนใจคลิปวิดีโอต่างๆ สามารถรับชมได้ทางช่องทาง Facebook และ YouTube ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาสได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย